ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ มีร่มนะลอยมากับเรานะครับ เข้ามาหาปืนก่อนเลยเสียงเท้าอย่างเยอะ จะลอยไปตรงกลางไม่ถึงนะ หน้าเราเตรียมตัว สวย เหมือนยังไม่ได้ปืนกันนะ เฮ้ย คนนั้นมีปืน ไม่รู้ว่าตี้เดียวกันหรือเปล่านะครับ เสียงเท้า อยู่ด้านหน้าเรา เฮ้ย เขายิงใครอะ ยิงตายไปคนหนึ่งอยู่หลังบ้านนะ น่าจะแถวๆเนี้ย หรือเปล่า ไม่ยอมเดินมา ผมไม่กล้าเดินไปอ่ะ เสียว อยู่ไหนวะ ไม่รู้ตำแหน่งเขานะ เอาไม่ใช่นี่หว่า อ๋อ อยู่ด้านบนโถ สวย เก็บงานก่อน เหมือนจะมีตัวนี่ไง เฮ้ย กระสุน โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวงานเข้านี่ เขาไม่เดินมาโชคดี เขายิงดักทางไว้ มีเสียงเท้าวิ่งมานะครับ ทางขวา เราต้องรีบเคลียร์ตรงนี้ สวย นี่ไงโดดมาละ อยู่ด้านล่างนะ ผมยังไม่กล้าเดินไปนะครับ เสียงเท้า
FC ครับ
เอา FC เจอ FC เฉย
เขาเป็นยูทูบเบอร์
คือเขาจะรอดักให้เราเดินไปนะครับ ถ้าเราเดินไปเสียเปรียบนะ เราก็ต้องรอให้เขาเดินมานะครับ ซึ่งเขาก็น่าจะไม่เดินมา เพราะว่าคนนี้เขาบอกว่าเราเป็นยูทูบเบอร์นะครับ น่าจะเล่นระวังขึ้นนะ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เดินไปนะครับ มีเสียงเท้าเหมือนจะมีคนมาเติมหรือเปล่า นั่นไง ตรงบ้านนะ นี่ไงเขายิงเรา สองคนนะครับ ด้านล่างคนหนึ่งแล้วก็ตรงบ้านนั้นคนหนึ่งนะครับ เสียเปรียบแล้ว เราต้องถอยมานะครับ เดินเข้าไปเนี่ยโดนตัวด้านล่างดักปาดแน่นอนนะ แล้วก็ มีเพื่อนเขานะครับ support อยู่ด้านหลัง เสียเปรียบเต็มๆนะ ปั๊มน้ำไปเต็มหลอดนะครับ ช่วยให้เราวิ่งเร็วแล้วก็เลือดเด้งตลอดเวลานะ เฮ้ย เขาวิ่งมาทางขวา ไม่ได้ มาอีกคนละ เฮ้ย โดนหัว เออ สวย เราต้องเข้าไปเก็บงานนะ น่าจะดึงกันแน่นอนครับ หลังบ้านด้านหน้าเราหรือเปล่า ไปเล่นหลังกล่องแล้วก็ใช้ไฟนะปาเช็คดูนะ ถ้าเกิดว่าเขาดึงกันตรงนี้โดนแน่นอนนะ โดนปะ เฮ้ย ไม่อยู่อ่ะ เอา อยู่ทางซ้ายโถเอ้ย คนละบ้านกันอยู่หลังบ้านนี้โถ ดึงกันเสร็จแล้วแน่นอนครับ ชาร์จไม่ได้ละ สองคนไม่กล้าเสี่ยง เอ้า อยู่ด้านบน งานเข้าเลย เล่นยากแล้ว เราต้องเกลียร์ตัวด้านบนก่อนนะ ไม่ได้ละ เสาบัง ถอยมาไกลมากไม่ได้นะครับ เพราะว่ามีตัวไกลอยู่ ผมว่าเราต้องไปอ่ะ ขยับออกมาก่อนนะ อุ๊ย ไม่ได้นะครับ อยู่ตรงนี้นานๆอันตรายนะครับ เพราะว่าหลังเรามันเปิดโล่งนะ ต้องหาทางอ้อมขึ้นไปด้านบนน่ะ มีเสียงเท้าวิ่งมาทางซ้าย ข้างหน้าเรา เอ้ย ไม่โดนนะ เราต้องหาทางเข้าไปชิดเขานะครับ ตอนนี้รู้ตำแหน่งแค่คนเดียวนะ กำลังวิ่งมา เหมือนจะโดดลงหรือเปล่า มีทางซ้าย อยู่ชิดแล้วก็ทางขวานะครับ มีตัวใกล้เรา ใช้ระเบิดปาเช็คดู โดนปะ เหมือนจะวิ่งหนีไป ทางขวา กำลังวิ่งมา อยู่ข้างล่างเลย นี่ไง หาจังหวะยิง ใจเย็นนะ เฮ้ยก็ปาไฟ ต้องโดด สวย เอ้ย ใจเย็น ลงมา โอ้โห เกือบไป เก็บงานก่อนเลย จังหวะเขาดึงไฟนะครับ เราได้ยินเสียงนะ ก็โดดลงมาชาร์จเลยนะครับ เหลือในเมืองคนเดียวนะครับ เฮ้ย ด้านหลังยิงมา ดูจากมุมแล้วด้านบนแน่นอนนะ น่าจะ ตรงนู้นเลยนะครับ วิวดู เอ้ย เจอละเขาปาไฟมา หลบเล่นหลังกล่องได้นะครับ เฮ้ย รอจังหวะ โดน หัวโคตรเจ็บชาร์จ ไม่ยอมโผล่มา เขาน่าจะ หนีไปตั้งหลักแล้ว เสียงเท้าอยู่ด้านบนนะ จังหวะขึ้นระวังด้วย เขาดักปาดแน่นอน นี่ไง สวย มีเสียงเท้าอยู่ด้านล่างกำลังวิ่งมา เก็บงานตัวนี้ก่อน อยู่ข้างหน้าเรานะครับ เหมือนเขานิ่งไป น่าจะแถวเนี้ย เฮ้ย เรียบร้อย
นี่กูโดนยูทูบเบอร์ยิงอีกแล้ว
เขาบอกว่าโดนยูทูบเบอร์ยิงตายนะครับ หมดแล้วนะครับในเมืองเราไปเปิดของดีกว่า แล้วก็ตอนนี้นะครับ ใครอยากจะเป็นเจ้าของ Nintendo Switch 2 นะครับ กิจกรรม Lucky Coin Mid Year นะครับ แจกสนั่นมันกลางปีนะ ซื้อ 1 ฟรี 1 แจกทุกวันครับ แต่ทุกชั่วโมงนะ แค่เติมเกมก็มีสิทธิ์รับแพ็คแถมฟรีทันทีนะครับ Lucky Coin นะครับ เจ้าของ Nintendo Switch 2 อาจจะเป็นคุณนะครับ เติมเกมแค่ 100 บาทขึ้นไปนะครับ รับทันที 1 Lucky Coin นะครับ นำเหรียญที่ได้เนี่ยไปแลกสิทธิ์รับ Nintendo Switch 2 แล้วก็ของรางวัลอีกมากมายเลยนะครับ คืนกำไรให้ลูกค้านะครับ สะสม Richman Coin นะครับ รับส่วนลดครั้งถัดไปนะครับ สูงสุด 25% นะ ตั้งแต่ 14 กรกฎาคมนะครับ ถึงวันที่ 25 สิงหาคม 68 นะครับ ใครสนใจเนี่ย ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เข้าไปดูในเพจของ Richman Shop นะครับ เติมเกมราคาถูกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ กิจกรรมไว้ให้ดูนะครับ ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ที่สำคัญก็คือ เมียจับไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องเติมที่ร้าน Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเท่านั้นนะครับ เฮ้ยทางขวาเรากำลังไปเลย ต้องชนนะชนเอ้าหลบพอดีเลยโถ ต้องโดนละ โดนอยู่สวยหัวแตก เก็บงานเลยเฮ้ยเหมือนจะมี นั่นไงว่าแล้ว สวยดีว่า ได้ยินเสียงบอร์ดไฟฟ้านะครับ กำลังวิ่งมาไอ้กำลังบินมานะ น่าจะ บินตามมาช่วยเพื่อนครับแต่ว่าทำไมเอ้ยมีคนยิงมาโอ้โหเอ้ยเกือบไป มาตอนไหนเนี่ย ปั๊มยาก่อนนะใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ ระยะนี้เราใช้ไฟนะครับ ปาไล่เขาออกมาได้นะครับ แล้วก็ ขึ้นตะโขบรอยิงเลย เขาต้องวิ่งหนีแน่นอนนะ เตรียมตัว มาปะโดนไฟโดนไฟเหมือนจะเห็นแวบๆชาร์จเลย ยังอยู่ปะ เฮ้ยไม่โดนไฟเหรอ เขานอนอยู่นะใจเย็นใจเย็น โดนสวย มองไม่ค่อยเห็นเลยนะถ้าเกิดว่านอนเนี่ย ตี้เดียวกันหมดเลยนะครับแต่ว่าคนที่3เนี่ยมาตอนไหนไม่รู้นะ น่าจะหมดแล้วนะครับเราเก็บของแล้วก็รีบไปดีกว่า มีคนยิง flare gun นะครับ มีเสียงเท้าทางซ้ายอยู่ในบ้านนะ น่าจะบ้าน2ชั้นด้านหน้าเรานะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่คนเดียวหรือเปล่า ลองใช้บอร์ดไฟฟ้านะครับ บินเข้าไปเช็คดูนะ น่าจะบ้าน2ชั้นตรงเนี้ย เสียงเท้ายังนิ่งอยู่เอ้ยนี่ไงเจอแล้วรอยเท้าขึ้น อยู่ด้านบนนะ บ้านข้างหน้าเรานะครับ เจอแล้วเจอแล้วนี่ไง สวย เราเก็บงานนะครับใช้ไฟนะ ระวังด้วยไม่รู้ว่าเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ในเมืองนี้ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นเนี่ย ผมจะไม่เข้ามาเล่นเลยนะครับเพราะว่า จุดซุ่มเยอะมากนะครับอันตรายมากๆนะเมืองเนี้ย เราแวะมีเสียงปืน ตรงบ้านเจอแล้ว ไม่รู้ยิงใคร สวยไปเก็บงานเลย เหมือนจะอยู่คนเดียวหรือเปล่านะครับ ไม่มีของเลยโถ น่าจะเก็บไปแล้วนะครับ เฮ้ยมีรถมาคนเดียวแน่นอนนะ เพราะว่าขับบักกี้นะครับ เราขับตามไปเลย เดี๋ยวผมจะชนท้ายนะครับให้เขาคว่ำนะแล้วก็ลงไปยิงนะครับเฮ้ยเหินแบบนี้ เฮ้ยโอ้โหเพียบเลยเป็นตี้เลยต้องหนีนะครับ เอ้า ชนต้นไม้โอ้โหเอ้ย โอ้โห จังหวะโคตรซิทคอมเลย ชนต้นไม้อีก